สวัสดีค่ะ เราก็เดินทางไปไหว้พระกันนะคะ ไปไกลเลยค่ะ ไปกันที่หนองคายค่ะ เราไปตรงกับช่วงวันออกพรรษานะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดหลวงพ่อพระใสนะคะ วัดคู่บ้านคู่เมืองของหนองคายเลยค่ะ ก็ได้มาไหว้พระขอพรกันที่วัดนะคะ เราไปนะคะจะมีนักท่องเที่ยวมากมายเลยค่ะ เพราะว่าตรงกับเทศกาลออกพรรษานะคะ ก็คือบั้งไฟพญานาคนะคะ ที่ขึ้นกลางลำน้ำโขงนั่นเองนะคะ ผู้คนเขามาเที่ยวกันเยอะแยะเลยค่ะ เป็นพี่น้องฝั่งลาวนะคะ ฝั่งไทยนะคะ ก็มาไหว้ขอพรกันที่วัดหลวงพ่อพระใสนะคะ พอเราจอดรถตรงที่จุดจอดรถนะคะ ที่จุดจอดรถก็จะมีที่จอดให้นะคะ มากมายเลยนะคะ ไม่เสียตังค์นะคะ ที่จอดฟรีนะคะ ตรงข้างหน้าวัดนะคะ พอจอดรถเสร็จแล้วก็เดินเข้ามาข้างในเลยค่ะ เข้ามาเพื่อบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะคะ มาไหว้ขอพรนะคะ เขาจะมีจุด ให้ไหว้อยู่ตรงข้างๆนะคะ ตรงวิหารเขาไม่ให้เอาดอกไม้ธูปเทียนขึ้นไปไหว้นะคะ ขึ้นไปกราบได้อย่างเดียวนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศภายในวิหารนะคะ หลวงพ่อพระใสนะคะ แล้วก็บรรยากาศรอบนอกนะคะ จะเห็นว่าพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยนะคะ เยอะมากเลยค่ะ เข้ามาขอพรกันนะคะ ช่วงออกพรรษานะคะ ก็แวะมาเที่ยวชมดูบั้งไฟพญานาคกันค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในวัดนะคะ จะมีซุ้มทางเดินให้เดินนะคะ จะได้ไม่ร้อนกันค่ะ พอเราไหว้พระเสร็จแล้วเขาก็มาทานข้าวกันที่ร้านแดงแหนมเนืองนะคะ ที่อยู่ตรงริมโขงนะคะ ติดริมโขงเลยค่ะ มาครั้งแรกเหมือนกันนะคะ เดินเข้าไปในร้านนะคะ ก็จะมีของฝาก ของขายนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ เพื่อซื้อฝากกลับบ้านกันนะคะ คือพลาดมากคือตรงจุดที่ว่าเราอิ่มกันแล้วนะคะ ก็คือลืมซื้อของฝากกลับค่ะ คือมันอิ่มแล้วนะคะ ก็เลยลืมทุกอย่างเลยค่ะ เน้นอิ่มแล้วค่ะ ก็จะสั่งมานะคะ เป็นกะยอสดนะคะ แล้วก็แหนมเนืองชุดเล็กนะคะ น้ำจิ้มถั่วตัดนะคะ เขาก็จะทยอยมาเป็นเรื่อยๆนะคะ มีแหนมเนืองนะคะ อันนี้คือมาก่อนนะคะ แล้วก็ กินแหนมเนืองไปก่อนนะคะ นี่ก็ใส่น้ำจิ้มลงไปนะคะ ราดลงไปยั่วๆเลยค่ะ นั่นนะคะ เมนูที่เราสั่งก็จะมีคอหมูย่างนะคะ แหนมเนือง กะยอสด แล้วก็จะเป็นกุ้งพันอ้อยนะคะ ก็จะทยอยมาเรื่อยๆนะคะ ก็ไม่ได้มาพร้อมกันนะคะ เพราะว่าต้องใช้เวลาทำนะคะ แล้วก็วันที่เราไปทานก็จะ คนเต็มร้านเลยค่ะ เอาจริงๆนะคะ คนแน่นร้านมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตรงกับเทศกาลวันหยุดนะคะ คนเขาก็มาเที่ยวแล้วก็มาทานอาหารกันนะคะ คือวันครอบครัวนะคะ ส่วนมากก็จะมาเป็นครอบครัวกันค่ะ พ่อแม่ลูกนะคะ ปู่ย่าตายายนะคะ อะไรแบบนี้กันนะคะ นี่ก็คือกุ้งพันอ้อยนะคะ เมนูนี้ก็อร่อยดีนะคะ แต่ว่าเราอิ่มแหนมเนืองกันค่ะ ว่าถ้าไปกันน้อยคนนะคะแหนมเนืองสั่งชุดเล็กก็พอนะคะ เพราะว่าก็อิ่มกันนะคะ ไปกัน3คนพ่อแม่ลูกนะคะ ก็สั่งชุดเล็กดีแล้วค่ะ เกือบจะสั่งชุดใหญ่ไปแล้วค่ะ ก็จะเป็นการมาทานแหนมเนืองครั้งแรกนะคะ ที่ร้านแดงเนี่ย แหนมเนืองนะคะ ก็งบในราคาไม่เกิน700บาทนะคะ เมนูที่สั่งไปนะคะ รวมน้ำรวมเครื่องดื่มนะคะ ทานข้าวเสร็จนะคะ แล้วก็มาเดินย่อยกันที่ ตลาดท่าเสด็จนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศหน้าร้านแดงแหนมเนืองนะคะ